เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับก็วันนี้อยู่กันในเกม Zone 4 Extreme ในช่วง Closed Beta นะครับผมก็วันนี้อยู่กับผมเซอร์ Omi King เช่นเคยนะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ เป็นผลงานเล็กๆน้อยๆของผมนะครับเป็นการสะสมคอลเลกชันของผมนะครับก็คือผมมี challenge ให้ตัวเองว่าจะต้องเป็นคนที่ 20 ดาวในช่วง Closed Beta ในเกม Zone 4 ให้ได้นะครับก็คือในตอนนี้นั่นเองนะครับซึ่งนะครับผมสร้างตัวละครใหม่ที่เป็นชื่อใหม่ขึ้นมานะครับชื่อตัวละครว่าเด็กจุดๆๆนะครับ เด็กเงียนนะครับก็ชื่อตัวละครนี้นะครับผมอยากจะสร้างชื่อให้มันนะครับก็เลยอยากจะสร้างผลงานให้มันเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวในเซิร์ฟใหม่เนี่ยผมจะใช้ชื่อนี้ในการที่จะลงแข่งทัวร์นาเมนต์1-1หรือว่าห้องแดงอะไรต่างๆนานาเนี่ยผมจะใช้ตรงนี้ในการลงหมดเลยเพราะว่าผมตั้งใจว่าจะเล่นอาชีพมวยไทยนะครับในเซิร์ฟหน้านะแล้วก็จะเล่นฮับเหมือนเดิมด้วยนะผมก็คือจะสร้างมา2ตัวหลักๆก็คือ Omi King แล้วก็ตัวละครที่ชื่อนี้นะครับก็คือเซิร์ฟใหม่เนี่ยจะสร้าง2ตัวนะครับเซิร์ฟใหม่ที่ผมพูดถึงคือเซิร์ฟที่เป็น Open Beta นะครับอันนี้มันอยู่ในช่วง Closed Beta อยู่นะก็เลยคิดว่าอ่ะยังไงก็ขอแจ้งเกิดให้น้องนิดนึงแล้วกันนะครับก็จะทำการสร้างผลงานให้ตัวเองก็คือ จะ20ดาวในช่วง Closed Beta ให้ได้นะครับซึ่งตอนนี้นะผมตัวละครผมก็15ดาวมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ผมจะอธิบายอะไรอย่างหนึ่งให้คุณผู้ชมฟังนะครับเผื่อมีใครยังไม่รู้นะครับก็คือถ้าเราเนี่ยอยากจะ20ดาวเนี่ยนะผมคืออันดับแรกเนี่ยเราจะต้อง เล่นให้ได้คะแนนตรงเนี้ยนะครับคะแนนดาวของเราเนี่ยนะครับให้มันถึง 12,300 ครับพอถึง 12,300 ปุ๊บเนี่ยเราจะเป็นคนที่15ดาวนะครับก็คือเราจะมีคะแนนพอที่จะ15ดาวแล้วพอหลังจากที่เรา15ดาวได้ปุ๊บเนี่ยให้เราเก็บไปอีกนิดนึงประมาณสัก12,500 ก็ได้หรือว่าจะเป็น 13,000 เลยก็ได้นะเผื่อไว้นะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามั่นใจแล้วว่าคะแนนเนี้ยคือเราไม่มีใครที่คะแนนสูงกว่าเราแล้วคือทุกคนเนี่ยคะแนนต่ำกว่าเราหมดเลยนะครับถ้าเราเป็นคนที่มีคะแนนดาวเยอะที่สุดในเกมได้ปุ๊บให้เราเนี่ยรีนะผมรีเกมในช่วง6โมงนะประมาณ6โมงนะผมก็คือให้เราออกเกมเข้าใหม่นะครับแล้วมันจะรีกระดานนะครับรีกระดานดาวตรงหน้าบอร์ดนะครับแล้วดาวเราเนี่ยมันจะเด้งเป็น20นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอีก2แมตช์นะครับเพื่อจะให้แต้มเนี่ยถึง 13,000นะครับเพื่อเป็นคลิปที่พิสูจน์ได้ว่าผมไม่ได้ปั๊มนะครับก็คือมีคนเนี่ยทักผมเหมือนกันนะว่าปั๊มมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยทำไม15ดาวไวจังอะไรประมาณนี้หรือว่าใช้มาโครหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะก็ขอให้คลิปนี้เป็นเครื่องยืนยันด้วยแล้วกันนะครับว่าผมเล่นงานมือนะครับผมไม่ได้ปั๊มนะครับก็คือผมจะเล่นให้ดูเลยว่าผมทำยังไงนะครับผมเล่นแบบไหนเล่นห้องอะไรทำยังไงผมถึงดาวขึ้น เร็วขนาดนี้อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางนะผม <laughs> เผื่อมีคนจะเก็บดาวอะไรประมาณนี้นะแต่มันก็เป็นแนวทางไม่ได้หรอกนะเพราะการเก็บดาวเนี่ยมันต้องพึ่งฝีมือประมาณนึงเลยต้องเป็น pro player เลยนะถึงจะสามารถเก็บได้ว่ามันต้องแบกทีมหนักพอสมควรนะครับอ่ะโอเคนะครับผมเราพูดมาเยอะแล้วเดี๋ยวยังไงผมจะตัดไป2เกมสุดท้ายเลยที่ผมจะเล่นในวันนี้นะก่อนที่ผมจะ20ดาวนะครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นอีก2เกมให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับก็เดี๋ยวพอเล่นอีก2เกมปุ๊บนะผม6โมงปุ๊บเราจะทำการรีเกมนะครับทำการรีเกมแล้วก็จะเข้ามาใหม่นะแล้วหลังจากนั้นปุ๊บเราก็จะมาดูว่าเรา20ดาวแล้วหรือยังนะครับมาผมตอนนี้ก็อยู่ในห้องแดงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเป็น2เกมสุดท้ายแล้วนะครับที่ผมจะเล่นนะก็คือจะเก็บดาวให้ถึงคะแนนถึง 13,000 นะแล้วผมก็จะทำการรีเกมนะออกเข้าใหม่นะผม เพื่อให้ดาวมันรีนะครับแล้วก็จะมาดูกันว่าเราจะเป็นคนที่20ดาวในเซิร์ฟได้หรือเปล่านะครับในช่วง closed beta นะครับอ่ะโอเค เทฝ่ายตรงข้ามนี่ค่อนข้างเล่นตึงพอสมควรเลยครับระวังต้องระวังโดนนะครับผม ก็การเก็บดาวนะไม่ได้ยากอะไรครับเราแค่ต้องเล่นให้ชนะนะแต่ว่าบางทีถ้าเกิดเราเนี่ยไปเล่นแล้วเราเจอคนเก่งๆนะผมเขาจะแบบเหมือนเกมเนี่ยจะสุ่มให้เราเนี่ยอยู่กับคนที่เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับแล้วก็เขาจะเอาคนเก่งเนี่ยไปอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ซึ่งมันก็จะเพิ่มความยากขึ้นไปอีกนะยากกว่าปกตินะผม แล้วเวลาเราแพ้เนี่ยดาวมันจะลดเยอะนะครับก็ลดประมาณ ถ้าเกิดว่าเป็น19ดาวดาวลุ้งขึ้นไปเนี่ยลดประมาณ300นะต่อรอบนะครับผมถ้าชนะก็ขึ้นเดียว30เพราะงั้นเราต้องชนะให้บ่อยนะผมแล้วก็แพ้ให้น้อยที่สุด คนนี้เขาเล่นเก่งเล่นเก่งมากครับเราต้องระวัง โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าผม คอมโบเดียวนะครับ ก็ผมก็เล่นแบบนี้ครับชนะเรื่อยๆแพ้ก็ออกนะครับ แพ้ก็ออกจากห้องเพื่อให้ดาวมันลดน้อยนะครับเวลาเราออกจากห้องเนี่ยดาวมันจะลดแค่50ชนะเรื่อยๆแพ้ก็ออกแล้วก็ มาเล่นใหม่นะครับ แต่การเล่นชนะเรื่อยๆได้เนี่ยเราก็ต้องเป็นคนที่ชินในการเล่นพอสมควรนะ แนะนำว่าให้เก็บในห้องแดงนะครับ มันจะไวกว่า โอเคครับ2คนแล้วนะ เหลืออีก2คนนะครับถ้าเราเก็บหมดทีมได้ก็ดีฮะเราจะได้ไม่ต้องไปพะวงข้างหลังนะผมว่าเขาจะไหวไหมนะครับคือถ้าเราแพ้มาเนี่ยเราจะเสียเวลามากครับ ดาวเราจะลดนะผมเราต้องมานั่งเก็บใหม่มานั่งกู้คะแนนคืน คนนี้ก็เก่งครับ ต้องระวัง ผมออกท่าพร่ำเพรื่อไม่ได้ โอเคครับ ก็ <laughs> ฝ่ายตรงข้ามพิมพ์ว่าใจคอ <laughs> ก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดีผมจริงจังอยู่นะ ก็เลยปล่อยไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราแพ้ไม่ได้ เราเก็บดาวนะ เราต้องแบกนะผม เราต้องแบบ เล่นให้ชนะนะ ยังไงก็ได้นะ อันนี้เขาออกท่าให้ผมเฉยเลย ไม่รู้ ว่าเขาล้มหรือเปล่าเนี่ย ล้มมวยหรือเปล่า อยู่ๆก็ออกท่ามาให้ผมเฉยเลย เอา กระตุกไปนิดนึงนะเมื่อกี้ มันไม่ได้กระตุกที่จอแต่ว่า มือผมกระตุกนะผม ขออภัย <laughs> เขาเป็นไรอะ หายยัง น่าจะหายนะ โอเค เรียบร้อยครับ ก็จบไปนะ เกมแรกนะครับ ผมก็เก็บ4ไปได้นะครับ ก็เป็นการเล่นปกติครับ แต่ว่าการเก็บดาวเนี่ย เราจะต้องแบบ ถ้าเรามีโอกาสได้ลงเนี่ย เราต้อง save ตัวเองมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราพลาดไปปุ๊บเนี่ย คนที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ย เขาอาจจะช่วยไม่ได้นะครับ เขาอาจจะแบบแบกแทนเราไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ เราหวังพึ่งทีมไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าส่วนมากถ้าเรายิ่งดาวเยอะเมื่อเท่าไหร่เนี่ย เรายิ่ง ต้องแบกอะเราจะได้อยู่กับคนที่เขาเล่นไม่ค่อยเป็น หรือว่าดาวน้อยๆ อย่างเช่นแบบเนี้ย คือผมไม่ได้บอกว่าเขาเล่นไม่เป็นนะ แต่ว่าเขาแบบฝีมือพอประมาณน่ะ แต่ว่าเหมือนเราเวลาเราเก็บดาวเนี่ย เราจะอยู่กับคนที่เป็นผู้เล่นปกติ แต่ว่าเราจะเจอ pro player เนี่ย อย่างเช่นคนนี้กับคนเนี้ย สองคนเนี้ยนะครับ เล่นเก่ง แล้วก็คนนี้ก็เล่นเก่งเหมือนกันครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะดาวเยอะ เยอะกว่าคนในทีมเราเห็นไหม เนี่ย ทีมเราเนี่ย6ดาว อันนี้7ดาว 8ดาว อันนี้ก็8ดาวเหมือนกันนะครับ ก็การจัดสุ่มสมดุลมันก็จะประมาณนี้แหละ จะวัดที่ดาวนะครับ ว่าใครดาวเยอะก็จะได้อยู่กับคนที่ดาวน้อยๆนะ แล้วก็เขาก็จะจับคนที่ดาวเยอะๆเนี่ยมาฟัดกับเรา ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ดาวเยอะเนี่ยเราก็จะโดนลุมอะไรประมาณนี้นะ เนี่ยแหละคือความยากในการที่จะเล่นเก็บดาวนะครับ ผมถึงบอกว่าจะต้องมีฝีมือประมาณหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงก็ไปรอรับชมรอบต่อไปเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ตัดมาที่เกมที่2นะครับ รอบนี้เราได้อยู่สี น้ำเงินนะครับ ผมเราได้อยู่ทีมเดียวกับคนที่ชื่อตำนานมวยไทยนะ อันนี้พอพึ่งพาได้ครับ เพราะเล่นเก่งอยู่นะครับ แต่เราก็ต้องมาเจอกับเทควันโดคนนี้อยู่ดี <laughs> โคตรตึงเลยนะครับคนนี้บอกเลย โดนคอมโบทีนี่ มีลุ้นอะตายไม่ตายนะผม เรียบร้อยครับโดน combo ไป อย่างดีที่เขาหลุดนะครับผม ผมว่าทีมเราน่าจะสู้ไม่ได้ครับ เพราะว่าเท combo ขนาดนี้ ดูฮะถือว่าได้เห็นคนอื่นเล่นด้วยนะคลิปนี้นะครับ ไม่ได้ตัดออกนะครับให้ดูว่าผมแบบว่า ต้องเจอศึกหนักขนาดไหน เนี่ยแงะออกมาจากมุมได้ด้วย เอาเรื่องจัด แต่เขาหลุดบ่อยไปนิดนึงนะสงสัยยังไม่ชิน แต่ก็เป็นคนที่อันตรายอยู่ดี จับไปมือนี้ เรียบร้อยครับ โอเคเราได้ลงครับ อย่าพลาดแล้วกัน <laughs> พลาดเดี๋ยวยาวแน่เพราะว่าเขาเอาเราตายแน่เขาคงแบบไม่ปล่อยเราอะ ไม่ปล่อยเราเหมือนคนอื่นนะ โอเค เราได้คอมโบก่อนเว้ยเอาหลุดเฉย ยังได้อยู่ครับ เขาสวนพยายามจะสวนดีๆของผมนะ พยายามสวนนะครับ โอเคครับ อันนี้คือผมแบบเม้มเล่นเลยนะ <laughs> พยายามเล่นแบบไม่ให้มีช่องว่างนะที่เขาจะทำอะไรผมได้เลยนะ ต้องจริงจังหน่อยเพราะเล่นกับคนเก่งมัน ถ้าเราเก็บดาวแล้วเราพลาดขึ้นมาเนี่ย แล้วเขาหลุดมือเราไปได้ปุ๊บทีมเราไม่ไหวขึ้นมา ดาวเราก็ลดนะครับ โอเค เมื่อกี้ผมพยายามจะทำท่า advance ท่าหนึ่งนะแต่ผมหันกดหันทิศไม่ถูกไม่ใช่ไม่ถูกดิหันไม่ติดนะครับกดคีย์บอร์ดแล้วมันไม่ไป จะเห็นว่าตัวผมหยุดนิ่งไปแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้ คีย์บอร์ดกากครับนานแล้ว <laughs> แต่ผมฝืนเล่นมันจนแบบจนชินนะก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้นะหลายๆคนสงสัยว่า ผมใช้คีย์บอร์ดอะไรทำไมมันแบบมันเล่นดู smooth จังเลย จริงๆคีย์บอร์ดผมอันละแค่ประมาณ200นะครับผม กับคนอื่นเราหย่อนๆได้ก็บ้างก็ดีครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราแบบเอา combo จนเขาไม่ได้ลุกอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้เขาเบื่อการเล่นเกมไปเลยครับ เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่หลายๆคนเจอแล้ว รู้สึกไม่โอเคนะการที่เราเล่นเล่นแล้วเราเจอ combo ชุดเดียวตายอะไรเงี้ยมันทำให้ หมดกำลังใจอะนะผมหมดไฟที่จะเล่นครับ ผมว่าเป็นคนหนึ่งที่โดนด่ามาเยอะครับเวลาไป combo เขาชุดเดียวอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเบื่อไม่เล่นด้วยอะไรเงี้ย เตะออกจากห้องบ้างแหละบอกให้เตะผมออกบ้างแหละ ครับ เดี๋ยวขอตั้งใจเล่นแป๊บนึง คนนี้ตึงอยู่ครับ คนนี้เขามาโคเอนะครับ จะสังเกตได้ว่าเขาหลบเก่งครับ เนี่ยเห็นปะหมัดผมเจาะไม่ค่อยเข้านะอาจจะเข้าบ้างแต่ก็น้อยครับ คอนเทนต์จัดอะ Omi King vs มาโค ถ้าเขาไม่คิวอ่ะเขาก็แก้ไม่ได้เขาก็โดนต่อยอย่างนี้ครับ เจาะเข้านะโอเค โอเคครับผมก็ผ่านพ้นไปจนได้นะครับการเล่นรอบสุดท้ายของผมนะ ก็ถือว่าเป็นการเล่นที่ค่อนข้างเม้มนะผมต้องตั้งใจเล่นนิดนึงนะเพราะว่าการเก็บดาวเนี่ยก็อย่างที่บอกถ้าเราแพ้ขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เราเสียเวลาต้อง มากู้คะแนนคืนนะเหมือนลดทีละเยอะแล้วก็ต้องมาเก็บทีละนิดทีละหน่อยอะไรเงี้ย นะครับผม โอเคครับตอนนี้ผมก็ทำการรีเกมนะออกเข้าใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า ตัวเราเนี่ยจะ20ดาวนะผมอย่างที่ผมคาดการไว้หรือเปล่านะครับมาเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ20 ดาวนะผมอย่างที่ผมคาดการไว้เป๊ะเลยนะครับก็คะแนนประมาณ 13,000 นะเราก็ต้องเป็นคนที่คะแนนดาวเนี่ยเยอะที่สุดในเกมนะครับมันถึงจะสามารถปลดล็อกนะผม20 ดาวได้นะเราถึงจะแบบเป็นคนที่คะแนนเยอะที่สุดนั่นแหละนะครับแค่นั้นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเล่นมานานแล้ววันนี้เล่นมาทั้งวันเลยครับหักดิบมากนะครับก็เล่น ฝืนเก็บดาวมาจนถึงตอนนี้นะครับเนี่ยครับ ก็เป็นคนที่คะแนนดาวเยอะที่สุดแต่ว่าตอนนี้ในบอร์ดมันยังไม่รีนะครับทั้งหมดของคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้ครับหลายๆคนที่คิดว่าผมปั๊มหรือเปล่าหรือว่าผมใช้มาโครไหมอะไรประมาณนี้ก็ลองดูเองแล้วกันนะครับว่าผมเก็บดาวยังไงนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่สำคัญเลยที่ผมอยากจะฝากทีมงานไว้เนี่ยก็คือหลังจากที่ผมเนี่ย test ตัวเกมเล่นในช่วง closed beta เนี่ยนะครับผมก็เจอปัญหาอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาไม่ได้เกี่ยวกับระบบเกมนะแต่ว่าเกี่ยวกับผู้เล่นด้วยกันเองนี่แหละนะครับก็คือในฟรี1ฟรี2หรือว่าการ PVP เนี่ย เราไม่ได้มีการแบ่งแยก tier ผู้เล่นกันนะครับก็คือเอาคนแบบที่สามารถเข้าตรงนั้นได้อะเล่นด้วยกันหมดเลยนะครับซึ่งมันก็จะมีทั้งคนที่เก่งแล้วก็คนที่ฝีมือพอประมาณคนที่เป็นผู้เล่นใหม่อะไรประมาณเนี้ย แล้วปัญหามันก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปเล่นแล้วเราไปเจอคนที่เก่งเนี่ยนะครับผมเราจะรู้สึกว่าเราค่อนข้างไม่สนุกนะครับเราโดน combo ชุดเดียวตายมั่งแหละไม่ได้สวนมั่งแหละอะไรมั่งแหละนะครับไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับไปเจอมวยวนเทวนหรือว่าเจอฮับกิโดที่เขาแบบเก่งอะนะครับเชิงหนาหรือว่า step ดีอะไรเงี้ยเราทำอะไรไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยนะผมก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยโอเคใช่ไหมซึ่งตรงเนี้ยผมก็อยากจะเสนอทีมงานว่าอยากจะให้เกม Zone 4เนี่ยมันมีระบบ rank นะครับก็คือจะได้แบบจัด tier ผู้เล่นด้วยนะครับผมว่าคนเก่งๆเนี่ยควรจะอยู่ตรงไหนแล้วก็คนที่เป็นผู้เล่นปกติเนี่ยควรจะอยู่ตรงไหนแล้วก็ผู้เล่นใหม่เนี่ยควรจะอยู่ตรงไหนนะครับมันจะได้แบบไม่มารวมกันมั่วกระจุกอยู่ตรงนี้แล้วมันทำให้ผู้เล่นที่เขาไม่เคยเจอคนเก่งๆแล้วเขามาเจอแล้วเขารู้สึกว่ามันแบบตัวเองโดนต่อต้านอะไรเงี้ยตัวเองเข้ามาเล่นแล้วทำอะไรไม่ได้เนี่ยก็อาจจะทำให้เขาหัวร้อนหรือว่าแบบหมดไฟแล้วก็เลิกเล่นไปเลยก็ได้นะครับซึ่งมันเป็นปัญหาหนึ่งที่เราไม่สามารถแก้ไขได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีระบบ rank นะซึ่งถ้าเกิดว่าให้ผู้เล่นเก่งๆเขามาอ่อนให้หรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่นะเพราะว่าบางคนเขาอาจจะเก็บดาวก็ได้นะครับอย่างเช่นผมอย่างเงี้ยผมมาเป็นคนที่แบบไม่ได้อยากเอามาเล่นนะพวกอาชีพมวยหรือว่าเทอะไรพวกเนี้ยถ้าเกิดว่าผมไม่ได้จะเล่นจริงจังหรือว่าหวังชนะจริงๆเพราะว่าผมรู้ว่ามันเป็นอาชีพที่ค่อนข้างแบบเล่นด้วยแล้วคนอื่นไม่สนุกครับมาโดน combo ชุดเดียวตายแล้วก็แบบมันค่อนข้าง OP อะนะครับถึงแม้ว่ามันจะอยู่ที่ตัวคนเล่นด้วยก็จริงครับแต่มัน สายมันแบบด้วยความที่ว่าสายมันจุดสูงสุดมันคือตรงนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่ามีใครไปถึงขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจจะทำให้คนคนนั้นเนี่ย OP มากกว่าทุกคนในเซิร์ฟแล้วมันอาจจะทำให้คนที่เจอเนี่ยรู้สึกไม่โอเคแล้วก็หมดไฟเลิกเล่นไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเก่งๆเนี่ยจับให้เขาไปเจอกันเองนะครับไม่งั้นผู้เล่นอาจจะพากันเลิกเยอะนะครับอันนี้ผมขอเตือนไว้นะผมเผื่อทีมงานแบบว่ายังคิดอยู่ว่าจะทำระบบ rank ดีไหมหรือว่าในอนาคตเนี่ยคิดว่าจะทำระบบอะไรเพิ่มเข้ามานะครับระบบ rank เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญครับที่เกมสมัยใหม่ๆเนี่ยเขามีกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมอยากจะเสริมให้นะครับก็ไม่ได้แบบติว่าอะไรนะแต่ว่าเกม Zone 4เนี่ยไม่เคยมีระบบ rank มาก่อนเลยนะครับแต่ตอนนี้ ผมคิดว่ามันควรที่จะต้องมีแล้วนะครับมันต้องมีแล้วระบบ rank เนี่ยถ้าไม่มีปุ๊บมันจะเกิดปัญหาใหญ่แน่นอนนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็มีสิ่งที่อยากจะอธิบายแล้วก็มีผลงานที่จะทำแค่นี้ครับไม่ได้จะมีอะไรมากมายเลยนะครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปของผมมาจนจบนะไว้เดี๋ยวยังไงเนี่ยคลิปใหม่เนี่ยน่าจะมานะผมในช่วงที่เปิดเซิร์ฟจริงอะนะในช่วงOpen Beta นะผมน่าจะกลับมาทำคอนเทนต์เช่นเคยนะครับยังไงก็รอติดตามกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์การสอนเล่นการแนะนำหรือว่าการทำอะไรต่างๆเนี่ยผมอาจจะทำให้หมดเลยนะแต่ว่าอยู่ที่อนาคตนะครับว่าผมจะสะดวกทำตอนไหนแล้วก็ผมพร้อมตอนไหนนะครับก็ขอให้ติดตามกันไว้นะครับผมอาจจะมีข้อต่อรองกับคนดูนะให้ช่วยกันแชร์คลิปนี้ให้ยอดวิวถึง จำนวนนี้นะผมให้ยอดไลค์ถึงจำนวนนี้ผมถึงจะทำคลิปสอนออกมา เพื่อที่จะแบบเป็นกำลังใจให้ผมอะนะเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างน้อยแบบเราอยากจะแบบเรียนรู้จากช่องเนี้ยเราก็ช่วยเขาแชร์นิดนึงแล้วกันอะไรประมาณนี้นะครับในผมก็ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่แชร์คลิปผมนะ <laughs> มีหลายๆคนเนี่ยแชร์ต่อแบบว่าในคลิปนี้มีประโยชน์นะคลิปนี้แบบมีสิ่งที่ Amazing อยู่นะอะไรเงี้ยลองไปดูอะไรประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณหลายๆคนที่เป็น FC คนที่แบบมาคอยทักในเกมอะไรประมาณนี้นะผมก็เป็นคนที่ไม่ได้เข้าถึงยากอะไรนะครับมันเดินมาทักผมก็ตอบผมก็คุยด้วยเหมือนคนปกติเลยนะครับผมเป็นกันเองที่สุดเลยนะครับเพราะงั้นก็นะเจอในเกมทักได้ครับแล้วก็ฝากแชร์คลิปด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้ครับยังไงก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะผมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับไว้เรามาเจอกันใหม่ใน part คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆรักทุกคนนะครับไปละ